เหมือนมันจะกล่อมเด็กอยู่หรือเปล่า เฮ้ย อะไร มึงไปเอาลูกใครมาอีกเนี่ย ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LK นะ ก็วันนี้นะครับผมเนี่ยจะเดินทางไปดูผัวไอ้นางยักษ์นะครับ ว่ามันเนี่ยต้องการอะไรนะทุกคน แล้วก็มันเนี่ยหาศพเมียมันเนี่ยเจอหรือยัง เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่รู้นะครับว่ามันต้องการอะไรแล้วมันเนี่ยดักทำร้ายคนเนี่ยจะแย่นะ คนเดินผ่านเดินไปมาเนี่ยทุกคน คือก็เมื่อวานนะครับ ผมเนี่ยได้ไปเจอมันนั่นแหละ แล้วก็มันเนี่ยหนีหายไปไหนก็ไม่รู้นะ แต่อาการของมันเนี่ยแค้นหนักมากเลยนะ ที่เมียมันเนี่ยได้ตายนะทุกคน เมียมันเนี่ยได้โดนปลิดชีพ คือคนที่ปลิดชีพก็คือลุงชัยกับแดงนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปซุ่มดูผัวไอ้นางยักษ์กัน ว่ามันเนี่ยต้องการอะไร ไปครับทุกคน ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะ ไปกันครับ ก็ตอนนี้ได้มาถึงน้ำตกแล้วทุกคนดูดิ หมอกเนี่ยลงตั้งแต่ช่วงเย็นเลยนะครับ ตอนนี้บ่ายๆนะ คือหมอกเนี่ยลงไวมาก เพราะว่าฝนเนี่ยตกทั้งคืนเลย เมื่อคืนนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยต้องข้ามน้ำไปฝั่งนู้นนะ เมื่อวาน ที่ผมเนี่ยได้เจอกับผัวนางยักษ์ แล้วก็กลัวผัวนางยักษ์เนี่ยจะไปทำร้ายคนที่หาเห็ดด้วยนะ เพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นหน้าเห็ดที่เห็ดขึ้นเยอะมาก เยอะมากเลย แล้วก็จะทำให้คนที่หาเห็ดเนี่ยซวยไปด้วย ผมก็อยากจะรู้จุดประสงค์ของไอ้ผัวนางยักษ์เนี่ยมันคือมันเนี่ยต้องการอะไรกันแน่นะ เพราะว่าดูจากลักษณะเมื่อวานเนี่ย มันเนี่ยแค้นมาก แค้นหนักเลย นี่บรรยากาศคือหมอกเนี่ยลง ไวมากเลย เพราะว่าอากาศเนี่ยหนาว อากาศมันแปรปรวนนะก็ช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพกันดีๆเพราะว่า คนเนี่ยไม่สบายกันเยอะมาก โอเคเดี๋ยวเดินทางไปกันต่อเลยดีกว่าทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ย ไปกันต่อเลย ผมดูจากลักษณะเนี่ย เหมือนคนเนี่ยจะเดินผ่าน มาทางนี้อยู่นะ ไม่รู้ว่าใช่ผัว ไอ้นางยักษ์หรือเปล่านะทุกคน เราบอกเลยว่ายุงเนี่ยเยอะมาก เพราะว่า ฝนเนี่ยมันเพิ่งหยุดตกไปนะ อากาศเนี่ยเย็นฝนมันก็เลยออกมาเยอะยุงมันก็เลยออกมาเยอะนะ เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าได้ยินกันไหม เสียงเหมือนวันนั้นเลย ที่ผมเนี่ยได้มา แล้วก็ได้ยินเสียงไอ้นางยักษ์นะ ได้ยินไหม แต่ ได้ยินแบบไกลๆนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยลองไปฝั่งนู้นดู อาจจะได้ยินชัดกว่านี้ไปกัน ทุกคน ผมเจอใครไม่รู้ ผมเจอใครไม่รู้นะ เฮ้ย ใครวะนั่นนะ เหมือน ผัวไอ้นางยักษ์เลยอะทุกคน ดูดิ ยืนตรงที่ผมเนี่ยมาเจอไอ้นางยักษ์วันนั้นเลย เจอไหม ผมว่าใช่นะ เหมือนว่ามันเนี่ยทำอะไรอยู่ไม่รู้นะ เหมือนจะอุ้มอะไรไว้อยู่ เฮ้ยเด็กหรือเปล่านั่นน่ะ ดูดิ เหมือนจะเป็นเด็กนะนั่นน่ะ ที่มันอุ้มอ่ะทุกคน แต่ผมได้ยินเนี่ยคือ เด็กที่นางยักษ์อุ้มเนี่ยตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่ามันเนี่ยจะไปขโมยเด็ก ที่อื่นมาอีก ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะเพราะว่าตอนเนี้ยมันกำลัง โมโหเรื่องนางยักษ์อยู่ ยังไม่กล้าผุ่มผามเข้าไปนะ หรือมันไปขโมยลูกคนอื่นมา เหมือนมันจะกล่อมเด็กอยู่หรือเปล่า เหมือนมันร้องเพลงกล่อมเด็กอยู่นะ ดูดิ มันไปเอาลูกใครมาอีกวะ เหมือนว่า รอบนี้จะเป็นผัวนะรอบที่แล้วเนี่ย โดนลุงชัยปิดชีพเมียมันเนี่ยโดนลุงชัยปิดชีพไปเนี่ยมันยังไม่รู้นะ มันคงไม่เข็ดหรอก ไปเอาลูกใครมา ฮะ ไปเอาลูกใครมา ทุกคนเหมือนว่ามันเนี่ยจะห่วงมากเลยดูดิ คือวันนี้กับเมื่อวานเนี่ยคือคนละคนกันเลยนะ มันนิสัยเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะ เมื่อวานเนี่ย มันเนี่ยดุร้ายไปเลยนะ เหมือนว่ามันเนี่ย ต้องการแค่เด็กหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันแค้นมากเลยที่เมียมันเนี่ยได้ตายลงไปนะ แล้วมันจะห่วงมากดูดิ มึงไปเอาลูกใครมา ไม่กล้าเข้าไปนะ เพราะว่ามันมีมีดอยู่นะ เนี่ยตรงมือเนี่ยมีเด็กอยู่ หรือเป็นลูกมัน ไม่ดูไม่ออกเหมือนกันนะ แต่เด็กที่นางยักษ์ได้อุ้มวันนั้นเนี่ย มันกินไปแล้วนะ ไอ้นางยักษ์เนี่ยมันได้กินไปแล้ว แต่วันเนี้ย ผัวมันเนี่ยได้เอาลูกใครมาอีกไว้ไม่รู้นะดูดิ แบวลูกใครมาไอ้นางยักษ์ ไม่ใช่นางยักษ์นะผมพูดผิด ไอ้ยักษ์ร้าย ร่างกายมันเนี่ยเป็นคนนะแต่ฟันมันเนี่ยมีเขี้ยวนะทุกคน ไอ้ยักษ์ร้าย แบวลูกใครมา ใช่ลูกมันไหม ดูไม่ออกนะ เฮ้ยแล้วมันจะเข้าไปแอบมุมเดียวกับที่นางยักษ์เนี่ย ได้แอบเลยนะตรงนั้นอะ ดูดิที่เดียวกันเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปดูด้านบนหินนี้ดีกว่า เราอย่าเพิ่งเข้าไปผุมผามนะเพราะว่าจะทำให้เด็กเนี่ยเป็นอันตรายก็ได้นะทุกคน ถ้าเข้าไปผุมผามเนี่ย มันแอบใหญ่เลย หลังต้นไม้นะ ที่เดียวกับนางยักษ์วันนั้นเลย สงสัยมันน่าจะเป็นผัวเมียกันจริงแหละทุกคน เดินไปนู่นละ เฮ้ย มาเอาเด็กไปแอบเหรอ จะไปไหน ไอ้ยักษ์ เฮ้ย เหมือนมันจะไปเก็บเด็กไว้ที่นู่นหรือเปล่า เฮ้ย อะไร มึงไปเอาลูกใครมาอีกเนี่ย ฮะ ลงก่อนนะ เดี๋ยวเสียเปรียบมันนะ ปากมันเนี่ยมีเขี้ยวด้วยนะ ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยมองเห็นหรือเปล่า ไป เฮ้ย อุ้ย มึงเอาเด็กไปไว้ไหน ฮะ มึงไปขโมยลูกใครมาอีกเนี่ย เฮ้ย มันจะไปไหนวะนั่นอะ หรือว่าจะเป็นลูกมันทุกคน เรายังไม่รู้นะ ว่าจุดประสงค์ของมันเนี่ยคืออะไร เพราะว่ามันไล่ทำร้ายเลยนะ แต่มันดูแลเด็กไม่แค่เหมือนลูกจริงๆเลย เหมือนลูกของมันจริงๆเลยนะ มันเดินไปนู่นแล้วนั่นนะ เดินไปอุ้มเด็กแล้วอะ มันไปแล้ว มันไปแล้ว เอาไงดีอะ เฮ้ย หนีไปไหนแล้ววะ เข้าไปเนี่ยจะเป็นอันตรายไหม หรือต้องมากันหลายๆคนนะ ผมว่ากลัวเข้าไปเนี่ยจะเป็นอันตรายนะ เพราะว่ามันมีฤทธิ์ร้ายแรงมาก ขนาดเมียมันเนี่ยฤทธิ์เยอะมากเลยนะทุกคน ลุงชัยเนี่ยยังเอาไม่อยู่เลยนะ โดนมันทำร้ายเนี่ยหลายรอบเลยเมียมันอะ ไอเนี่ยยักษ์ร้ายตัวเนี้ย มันคงจะไปขโมยลูกใครมาอีกแหละ ผมว่า ผมว่าอย่าเข้าไปดีกว่า เดี๋ยวมันจะล่อผมไปนะ ผมคิดว่าอย่างนั้น ไป ต้องรีบออกไปก่อน ไม่งั้นเนี่ยจะเป็นอันตรายได้ ไปไหนแล้วไม่รู้นะ หนีไปละ ทุกคน คือผมเนี่ยได้เดินตามไอ้ยักษ์ร้ายมานะ แล้วก็มาทะลุถึงตรงน้ำเลย คือเมื่อกี้นะครับมันเนี่ยได้เดินหายไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเนี่ยพยายามตามไปแบบใกล้ชิดเลยนะ แต่มันเนี่ยได้เจออุ้มเด็กแล้วก็วิ่งหนีไปเลย ซึ่งวิ่งมาทางน้ำนี่แหละ ไม่รู้ว่าหนีไปทางไหนเหมือนกัน เหนื่อยมาก คือวิ่งไล่ตามนะเมื่อกี้ แล้วป่าเนี่ยรกมากเลยนะทุกคน ผมว่านะ ไอ้ยักษ์ร้ายตัวเนี้ย ผัวไอ้นางยักษ์เนี่ยแหละ เหมือนมันเนี่ยจะไปขโมยเด็กที่ไหนมาอีกนะทุกคน เหมือนว่ามันเนี่ยจะเอาเด็กไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะไปขโมยลูกคนอื่นมาอีกนั่นแหละ ทั้งผัวทั้งเมียเลยนะ ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรเหมือนกัน โอเค ผมคิดว่าผมเนี่ยต้องรีบเดินทางไป น่าจะไปบอกเพื่อนๆนะทุกคน ว่าไอ้ยักษ์ตัวเนี้ยมันร้ายมาก ฤทธิ์เดชมันเนี่ยน่าจะเยอะกว่าเมียมันอีกนะ ไป เดี๋ยวต้องรีบเดินทางกลับแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเย็นที่จะมืดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าดีกว่า ไป ต้องช่วยเด็กคนเนี้ยให้ได้นะผมว่า